เอากินข้าวอัศจรรย์เนี่ย คือทำให้มีแรง เดี๋ยวก็เบาหวานก็ลดลง ทำให้แข็งแรงมาก จากที่ว่าไม่มีแรงอะ ทำงานมันก็ไม่เหนื่อย มันก็กินได้ นอนหลับ ความดันก็ไม่ขึ้น เบาหวานก็ลดลงมา
กินอะไรบ้างไหม
กินหลายครั้งแล้ว กินข้าวอัศจรรย์เนี่ย กินของน้องเขามา กินของน้องประมาณที่นู่น สามสี่ครั้ง เดี๋ยวก็มากินที่นี่ตลอด กินหัวค่ำมัน วันละสองช้อน หัวเช้าสองช้อน หัวเย็นสองช้อน เนี่ย สุเทพกินข้าวเนี่ย นี่ไม่ต้องกินยาเบาหวาน ยาความดันแล้ว ซึ่งเนี่ยมันกลับมาปกติแล้ว แต่เด็กกินวันหนึ่งสามครั้ง ยาเบาหวานความดันนั้น ซึ่งมันไม่ไหว เห็นกลัวไปทำลายไต ซึ่งมาพบตัวเนี่ย เนี่ยเราสั่งเติมก็ดีขึ้นนะ